สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมกุยช่ายนะคะ สูตรนี้ทำออกมาแป้งมีความนุ่มไส้แน่น มาพร้อมกับสูตรน้ำจิ้มรสเด็ด เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำไส้กุยช่ายกันค่ะ นำกุยช่ายไปล้างให้สะอาดแล้วผึ่งให้แห้ง จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นให้กว้างสักประมาณครึ่งถึงหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เราจะหั่นส่วนแข็งนี้ทิ้งไปก่อนนะ เนี่ยค่ะ ทิ้งไปได้เลย แล้วหั่นประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะปรุงใบกุยช่ายด้วยเกลือป่นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดาจะทำให้สีของกุยช่ายมีสีเขียวสด แล้วก็ช่วยลดกลิ่นฉุนด้วยค่ะ น้ำตาลทรายขาว และน้ำมันพืชค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูกันได้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีขยำจนกว่าใบกุยช่ายจะนิ่มเลยนะคะ เวลาขยำก็ให้ขยำเบาๆ อย่าขยำแรงค่ะ ไม่งั้นผักจะเละนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วก็ใบกุยช่ายนิ่มเนี่ยก็เป็นอันใช้ได้ แล้วให้สังเกตค่ะ ผักจะเริ่มมีน้ำออกมาเยอะ ฉะนั้นเราจะนำไปใส่กระชอนแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ ถ้าเกิดว่านำไปห่อตอนที่ยังแฉะๆแบบนี้จะทำให้แป้งขาดได้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำเปล่า ซีอิ๊วดำ น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น พริกแดงจินดาบดละเอียด แล้วก็สุดท้ายน้ำส้มสายชูค่ะ ตั้งหม้อใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปยกเว้นพริกค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางได้เลยนะคะ คนส่วนผสมให้ทุกอย่างละลายเข้ากันแล้วก็เดือดค่ะ พอส่วนผสมเดือดแบบนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ จากนั้นก็พักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ พอเย็นสนิทแล้วถึงจะใส่พริกบดตัวนี้ลงไป ถ้าเกิดว่าใส่ลงไปตอนนี้เนี่ยจะทำให้พริกมีสีดำคล้ำไม่สวยไม่น่าทานค่ะ และสุดท้ายที่เราจะเตรียมก็คือส่วนผสมของแป้งนั่นเองค่ะ ก็จะมีแป้งทั้งหมดสองชนิดนะคะ แป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งมันค่ะ น้ำเปล่า แล้วก็สุดท้ายน้ำมันพืชค่ะ มาเริ่มทำในการเทแป้งทั้งสองชนิดลงไปในชามผสมได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านิดหน่อยก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเทลงไปทั้งหมดค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันนะคะ พอแป้งเข้ากันดีแบบนี้แล้ว ให้ทยอยใส่น้ำที่เตรียมไว้ทีละนิดจนหมด เพื่อทำการละลายแป้งค่ะ พอเข้ากันดีสุดท้ายเลยที่เราจะใส่ก็คือน้ำมันพืชค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ยกลงไปตั้งไฟกวนกันเลยค่ะ เทแป้งใส่กระทะที่จะใช้กวนเลยค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางหรือว่าไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ แล้วคอยกวนตลอดเวลาจนกระทั่งน้ำแป้งแห้งสุกดีค่ะ พอจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ให้เพื่อนๆปรับไฟลดลงค่ะ ให้ปรับเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใช้ไม้พายนะคะ นวดนวดนวดจนกว่าแป้งจะสุกดีแล้วก็เนื้อเนียนค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้แป้งแม่ซีก็เนียนดีแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้จะแบบนี้เลยค่ะ เนียนนุ่มน่าทาน โอเค ปิดแก๊ส แล้วก็ยกลงได้เลยค่ะ เทใส่ภาชนะไว้นะคะ ภาชนะเนี่ยก็ต้องทาน้ำมันพืชไว้บางๆด้วยค่ะ เพื่อป้องกันแป้งติด จากนั้นก็คลุมด้วยผ้าขาวบางพักไว้ค่ะ เดี๋ยวรอให้แป้งอุ่นสักนิดนึง เราจะมาขึ้นรูปกันนะคะ พอแป้งเย็นตัวลงเราก็นำมาขึ้นรูปกันเลยค่ะ เตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งแล้วก็ไส้กุยช่ายที่เราทำเอาไว้ ถาดที่โรยด้วยแป้งนวล แป้งนวลก็คือแป้งมันนั่นเอง แล้วก็ไม้คลึงแป้งค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มห่อกันเลยนะคะ แบ่งแป้งออกมาหนึ่งก้อนก้อนเล็กๆก็พอค่ะ วางลงไปในถาดได้เลยนะคะ จากนั้นก็หยิบมาหนึ่งก้อนเล็กๆ เพื่อจะนำไปรีดนะคะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ คลุกแป้งนวลให้ทั่ว แล้วก็นำไปรีดค่ะ วางไว้บนแผ่นรองนวดที่โรยด้วยแป้งนวลเหมือนกันนะคะ ไม้คลึงแป้งก็ต้องทาด้วยแป้งมันค่ะ จากนั้นก็คลึงให้เป็นแผ่นบางค่ะ โอเค บางประมาณนี้ แล้วก็วางบนฝ่ามือ ใส่ไส้ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็รวบ รวบง่ายๆเลยค่ะ ถ้าแป้งเกินมาก็เด็ดทิ้งนะคะ นี่ จัดทรงค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ ดูกันอีกอันนะคะ คลึงให้กลม วางลงไปในรังถึงที่ปูด้วยใบตองแล้วก็ทาด้วยน้ำมันพืชบางๆด้วยนะคะ และก่อนที่จะนำไปนึ่งจะต้องฉีดพรมด้วยน้ำก่อนค่ะ เพื่อไล่แป้งนวลเวลานำไปนึ่งขนมออกมาจะได้นุ่มไม่แข็งกระด้างนะคะ นำไปนึ่งกันเลยค่ะ เราจะนึ่งด้วยน้ำเดือดจัดไฟกลางค่อนแรงเป็นเวลา ห้า นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ขนมกุยช่ายของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ จากนั้นแม่ซีก็จะทาด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ แม่ซีทำเตรียมไว้แล้วนะคะ พรมไว้ให้ทั่วเลยค่ะ เพื่อป้องกันแป้งแข็งกระด้าง นี่นะคะ จะได้หอมด้วยค่ะ รอให้เย็นลงสักนิดนึงก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ได้เวลาชิมกันแล้วค่ะ ก่อนทานก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนิดนึงนะคะ แล้วก็ตักน้ำจิ้มราดเลยค่ะ แป้งนุ่มมากเห็นไหมคะ ชิมกันเลยค่ะ อืม แป้งมีความนุ่มมากๆ ไส้ก็อร่อย ยิ่งทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรนี้ ซึ่งแม่ซีบอกเลยว่าเด็ดมากๆนะคะ ทานคู่กันลงตัวมากๆ อร่อยสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ